Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะ ต้าจะมาสอนเพื่อนๆทำกล่องใส่นามบัตรจากผ้ากันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้นไปรับชมกันได้เลยค่ะ
Don't leave me here high and dry.
อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ต้าก็จะใช้เป็นผ้าคัตตอนทีซีค่ะ ผ้ากาว คีมติดกระดุมแป๊กแล้วก็กระดุมแป๊กค่ะ เข็มหมุด กรรไกร ปากกาแล้วก็ไม้บรรทัดค่ะ ส่วนแพทเทิร์นนะคะ ต้าจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยนะคะ ในขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดแพทเทิร์นลงมาค่ะ ในแพทเทิร์นนะคะ จะมีเส้นขอบด้านนอกสีแดงนะคะ ให้เพื่อนๆตัดส่วนนั้นก่อนค่ะ จากนั้นนำไปตัดผ้าจำนวนสองชิ้นนะคะ ตัดออกมาเรียบร้อยก็จะได้ผ้าออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมาเราก็จะตัดตามเส้นปะนะคะ แล้วก็จะได้แพทเทิร์นแบบนี้ค่ะ ให้นำชิ้นนี้มาตัดผ้ากาวจำนวนหนึ่งชิ้นนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานทั้งหมดสามส่วนแบบนี้ค่ะ พอได้ผ้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆหงายผ้าด้านผิดขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางผ้ากาวทับลงไปค่ะ ใช้ด้านที่มีความเงานะคะ จะเป็นด้านกาวค่ะ วางทับลงไปแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำไปรีดให้ทั้งสองชิ้นนี้ติดกันค่ะ พอนำไปรีดติดกันเรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ด้านถูกของอีกด้านหนึ่งหงายขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ประกบชิ้นงานลงไปด้วยกันแบบนี้เลยค่ะพอได้ออกมาแบบนี้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำชิ้นงานไปเย็บทับรอบเลยค่ะ โดยที่เราจะเย็บให้ชิดกับตัวขอบของผ้ากาวเลยนะคะ แต่เราจะเว้นส่วนนี้เอาไว้เป็นช่องกับด้านผ้าค่ะ ในด้านนี้นะคะ นำไปเย็บรอบเลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาทำการตัดผ้าส่วนเกินออกค่ะ ส่วนตรงมุมนี้นะคะ เราก็จะตัดเข้าไปด้านในให้ชิดกับตัวตะเข็บเลยค่ะ ได้ออกมาแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการกลับด้านผ้าที่ช่องกลับด้านผ้าที่เราเว้นเอาไว้เลยค่ะ กลับด้านผ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ส่วนช่องกลับด้านผ้านะคะ เราก็จะใช้เข็มหมุดกัดเอาไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำชิ้นงานไปเย็บค่ะ เราจะเย็บขอบด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้นะคะ เฉพาะขอบด้านข้างแบบนี้ค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาทำการกำหนดจุดติดกระดุมแป๊กกันค่ะ เราก็จะใช้ด้านนี้เป็นด้านในนะคะ เราก็จะพับทั้งสองด้านประกบเข้าหากันแบบนี้ค่ะ เราจะประกบกระเป๋าเข้าหากันให้พอดีแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะหาจุดสำหรับติดกระดุมแป๊กกันค่ะ วิธีการทำนะคะ เราก็จะเริ่มจากหาจุดกึ่งกลางของชิ้นงานส่วนด้านบนก่อนนะคะ ก็จะได้แบบจุดนี้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะติดกระดุมแป๊กลงไปบริเวณตรงกลางชิ้นงานแบบนี้ค่ะ ด้านบนจะเป็นกระดุมแป๊กตัวผู้นะคะ ประกอบเข้ากับคีมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการติดลงไปเลยค่ะ ก็จะได้กระดุมแป๊กตัวผู้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นก็พับกลับมาที่เดิมค่ะ แล้วเราก็จะมาจุดบริเวณหัวของกระดุมแป๊กตัวผู้แบบนี้นะคะ ก็จะได้จุดติดกระดุมแป๊กตัวเมียค่ะ ก็ให้เราติดตั้งกระดุมแป๊กให้เรียบร้อยเลยค่ะส่วนกระดุมแป๊กตัวเมียเราจะเอาไว้ด้านนอกชิ้นงานแบบนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการพับครึ่งชิ้นงานค่ะ ให้ทั้งสองด้านประกบกันแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ทำตำหนิจุดกึ่งกลางเอาไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะใช้ไม้บรรทัดนะคะ วัดระหว่างจุดกึ่งกลางที่เราวัดไว้สักครู่มามุมด้านข้างนะคะ แล้วก็ใช้ดินสอหรือว่าปากกาเขียนผ้านะคะ ลากเส้นเอาไว้เลยค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปเย็บตามรอยที่เราได้ทำการลากเส้นเอาไว้นะคะ เย็บด้านข้างเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาเย็บขึ้นรูปกระเป๋ากันค่ะ วิธีการทำนะคะ เราก็จะประกบผ้าที่เป็นใช้เป็นด้านนอกนะคะ เราจะใช้ด้านนี้เป็นด้านนอกนะคะ ประกบทับขึ้นแบบนี้ค่ะแล้วก็ใช้เข็มหมุดหรือว่าไม้หนีบผ้าแบบนี้ก็ได้นะคะ ยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปเย็บนะคะ เราจะทำแบบนี้ทุกด้านเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของกล่องผ้าทรงตั้งแบบนี้ค่ะ เราสามารถใช้ได้สองแบบนะคะ จะเอาไว้เป็นกระเป๋าใส่การ์ด หรือเอาไว้เป็นกล่องผ้าสำหรับใส่โน้ตก็ได้ค่ะ ถ้านำไปใส่การ์ดนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนำการ์ดขึ้นมาค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปด้านในแบบนี้นะคะ เวลาเราจะพกพาค่ะ เราก็ทำการปิดกระเป๋าแบบนี้นะคะ โดยการกดด้านข้างลงค่ะ ก็จะเป็นรอยตะเข็บที่เราเย็บเอาไว้นะคะ มันก็จะพับลงมาอัตโนมัติเลยค่ะ แบบนี้เราก็จะพกพาได้แล้วค่ะ แต่หากว่าเพื่อนๆจะเอาไว้ใส่พวกเป็น Note to do list นะคะ เราก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยค่ะ ขนาดโน้ตจะเป็นขนาดไซส์มาตรฐานนะคะ ก็จะพอดีช่องแบบนี้เลยค่ะ แต่ก็อาจจะปิดไม่ได้นะคะ เอาไว้ใส่แล้วก็ดึงกระดาษโน้ตออกมาใช้แบบนี้ค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ เพื่อนๆไม่ยากเลยค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราเอาไว้ด้วยนะคะ และต้าจะนำไอเดียงานผ้ามาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ